สวัสดีค่ะ ดอกไม้สมุนไพรจ้ะ สวยๆเนาะ หอมด้วยจ้ะ ฉันดมกลิ่นแล้ว ฉันว่ามันหอมเหมือน เหมือนที่เราดื่มน้ำเก๊กฮวยเราได้เราได้กินนะเนาะ แต่ว่าดอกเก๊กฮวยฉันยังไม่เคยเห็นเนาะ ดอกมันเป็นยังไงไม่รู้จ้ะ เคยแต่ซื้อน้ำมาดื่มเนาะ ต้นนี้ก็เป็นดอกไม้สมุนไพรจ้ะ ฉันไปเอามาจากในป่าสองต้นน้อยๆเหี่ยวๆจ้ะมันร้อนมากปีที่แล้วเนาะ คิดว่าจะไม่ใหญ่ปานนี้ด้วยกอใหญ่ๆนะฮะเพียลงจ้ะ <laughs> ธรรมชาติเนาะจ้ะ มันชื่อดอกฟีเวอร์ฟิวจ้ะ ชื่อเพราะเพราะสมุนไพรแก้โรคไมเกรนจ้ะ โรคไมเกรนแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำยังไงกินเนาะ หรือว่าไปต้มดื่มเหมือนในน้ำเก๊กฮวยไม่รู้ทำชาเนาะ ฉันก็ไม่ได้ศึกษาจ้ะแค่มาถ่ายรูปมันไปแล้วก็ดูใน Google ว่าชื่ออะไรเนาะ สวยมากเลยจ้ะ ดอกน่ารักเนาะคนชอบดอกไม้เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เห็นดอกยาดอกไม้ดอกอะไรก็สวยหมดจ้ะเนาะ สวยมากเลยจ้ะ โอ้ยหมาเห่าเดี๋ยวก็เขาไม่ให้ลงคลิปอีกโอ้ย สวยจ้ะ สวยมากสวยแล้วก็น่ารักเนี่ยดูว่าเพียเดี๋ยวให้ดูเพียเนี่ยโอ้เพียดำปีเลยปล่อยมันธรรมชาติตรงเนาะทุกยอดเลยจ้ะนี่เพียทุกยอดเลยอืมถ่ายรูปก่อนรูปหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บไปแล้วก็เอาไปทำชาดูพี่น้องเผื่อมันอร่อยเนาะหอมหอมจ้ะ จริงๆ ฉันก็เป็นโรคปวดหัวเหมือนกันนะเผื่อเผื่อดื่มแล้วดีเนาะ <laughs> ก็ใหญ่มาก ก็ใหญ่มาก โอเคจ้า เห็นกันไหนก็ ลองเก็บมาทำชาดูจ้ะเผื่อมันอร่อย ฉันยังไม่ลอง ถ้าลองมาไรจะมาเล่าให้ฟังจ้ะ สวัสดีจ้า